ในอิสลามนั้น ชัยฏอนคือมารร้าย และพวกเขา ได้ขอหลอกลวงลูกหลานของอาดัม และประชาชาติของอาดัม จนกว่าจะถึงวันกียามะห์ วันสิ้นโลก ต่อพระผู้เป็นเจ้าในอิสลาม และคำขอนั้นได้รับการอนุมัติ ดังนั้นในตัวของ ทุกๆคนบนโลกใบนี้ จะมีความดีและความชั่ว และความชั่วนั้น จะถูกควบคุมโดย บรรดาชัยฏอนมารร้ายนั่นเอง